แกงกะทิฟักเขียวใส่ไก่ ไก่สับชิ้น เครื่องในไก่และเลือดไก่ ตีนไก่ ฟักเขียวหั่นชิ้น นี่คือส่วนเครื่องปรุงต่างๆ นำกะทิลงไปเคี่ยวในกระทะ เคี่ยวกะทิไฟกลางๆไปเรื่อยๆ เมนูนี้ก็ทำไม่ยากนะครับ ต่อไปนำพริกแกงลงไปผัดกับน้ำกะทินะครับ ก็ทำการผัดเคี่ยวกับน้ำกะทิไปเรื่อยๆนะครับ ให้จนกะทิแตกมันนะครับ ทำการเคี่ยวไปจนกะทิแตกมันโดยใช้ไฟกลางๆเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ อย่าใจร้อนนะครับ ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ เคี่ยวไปจนกะทิเราแตกมันดีนะครับ ก็ทำการเคี่ยวไปเรื่อยๆ เมนูนี้ก็ทำไม่ยากนะครับ เดี๋ยวต่อไปเมื่อเราเคี่ยวกะทิมาสักพักแล้วนะครับ กะทิเราก็เริ่มที่จะงวดแล้ว เราก็จะเติมหัวกะทิเพิ่มลงไปอีกนะครับ แล้วก็เคี่ยวต่อไปอีกนะครับ ก็ทำการเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็ลองทำทานนะครับ ลองดูคลิปแล้วก็รายละเอียดผมจะลงไว้ให้ด้านล่างนะครับ เมื่อเคี่ยวกะทิกับพริกแกงมาจนได้ที่แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะนำชิ้นไก่ใส่ลงไปเคี่ยวต่อนะครับ ก็ทำการคนไปเรื่อยๆ คนให้ไก่เข้ากับน้ำกะทิและพริกแกงนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะนำตีนไก่นะครับใส่ลงไป แล้วก็ทำการเกลี่ยทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ ก็ทำการเกลี่ยคนไปเรื่อยๆ ใครไม่ทานตีนไก่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ตีนไก่นี้ถ้าเราต้มจนเปื่อยนะครับ ละลายในปากอร่อยมากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตั้งไฟไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ แล้วให้นำหาง หางกะทินะครับ เติมเพิ่มลงไปทั้งหมดนะครับ กะทิในการทำครั้งนี้เราใช้กะทิครึ่งโลนะครับ ซึ่งทางร้านเขาก็จะให้หางกะทิมาด้วยนะครับ แล้วทำการคนทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเมนูนี้ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ ต่อไปเราจะปรุงรสด้วยเกลือป่นนะครับ แล้วตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับ แล้วทำการคนทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับเมนูนี้ ก็ทำไม่ยากนะครับ เพื่อนๆลองทำทานกันได้นะครับ อร่อย เดี๋ยวเราก็จะปล่อยตั้งไฟไปเรื่อยๆอีกสักพักหนึ่งนะครับ เมื่อเราตั้งมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปเราจะนำเครื่องในไก่ใส่ลงไปนะครับ ก็จะมีตับและกึ๋นนะครับ ใส่ลงไป แล้วทำการเกลี่ยให้เข้ากันนะครับ ใครไม่ทานเครื่องในก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละ ท่านเลยนะครับ ชิมรสสักเล็กน้อยนะครับ ว่าขาดอะไร ถ้าต้องการเพิ่มอะไรเราก็เพิ่มได้ตามชอบนะครับ ต่อไปนำฟักเขียวที่หั่นไว้ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วทำการเกลี่ยให้ฟักจมน้ำแกงนะครับ ส่วนฟักจะหั่นชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่ความต้องการเลยนะครับ ไม่มีข้อกำหนดตายตัวนะครับ ในการทำอาหารนะครับ ก็แล้วแต่ว่า ใครจะชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับ ก็อยู่ที่กับคนทานนะครับ แล้วเราก็จะนำฝาหม้อมาปิดเอาไว้นะครับ แล้วปล่อยตั้งไฟไปอีกสักระยะหนึ่ง แล้วค่อยกลับมาดูกันอีกครั้งนะครับ นี่เมื่อเราตั้งมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับเราก็จะมาเปิดดูกันอีกทีนะครับ ตอนนี้แกงฟักของเรา ก็เดือดดีแล้วนะครับ ฟักก็เริ่มสุกแล้ว เราก็จะทำการคนอีกสักเล็กน้อยเพื่อให้ฟักเราร้อนทั่วนะครับ ตอนนี้กลิ่นหอมน่าทานมากเลยนะครับ ต่อไปเราจะนำเลือดนะครับเลือดไก่ใส่ลงไปนะครับ แล้วทำการเกลี่ยให้ทั่ว เพื่อให้เลือด จมน้ำแกงนะครับ แล้วเราก็จะนำหัวกะทิที่เหลือนะครับใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเราก็จะปล่อยให้น้ำแกงเรากลับมาเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นำฝาหม้อมาปิดไว้อีกครั้งนะครับรอให้น้ำแกงเดือดอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปเราก็จะปรุงด้วยน้ำปลาอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วใส่พริกชี้ฟ้าแดงซอยใส่ลงไปนะครับ เพื่อความสวยงามและน่าทานมากยิ่งขึ้น ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ เมื่อเราตั้งมาได้สักพักแล้วนะครับเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่ง สุดท้ายนะครับเราก็จะนำใบโหระพาใส่ลงไป ปิดไฟเลยนะครับ แล้วคนใบโหระพาให้จมน้ำแกงนะครับ เอาแค่พอ ใบโหระพาสลดก็พอนะครับ แกงกะทิพริกแกงใส่ฟักเขียวของเราก็จะเสร็จแล้วนะครับสีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่เมนูหน้าสวัสดีครับ